โอเคฮะทุกคนวันนี้จริงๆผมไปรับสูทของจินโทนิกมานะฮะแล้วก็ตอนนี้ผมมาที่หน้าร้าน Refinement แล้วก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูของใหม่ๆกันแล้วก็คุณโปน่าจะมีของแถมอะไรไปด้วยนะฮะแต่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันฮะ ตอนนี้เข้ามาในร้านแล้วนะครับผมกลายเป็น propaganda machine ของร้านไปเรียบร้อยบนตัวของผมตอนนี้นะฮะก็คือเป็นของจากร้าน Refinement ที่เป็นของใหม่ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเริ่มมาพูดถึงตัวแรกนะฮะก็คือเป็นเซ็ต ตรงนี้ คือเป็น Ring Jacket RMJ 01 สีใหม่เป็นผ้าบอลลูนนะครับทั้ง 5 สีซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนดูแขวนบนราวอย่างเงี้ยก็จะเห็นเลยว่ามันจะมีการแบ่งโทนเป็นตัวที่มีลายที่มัน subtle หน่อยกับตัวที่ลายมันค่อนข้างที่จะเห็นชัดเจนนะเริ่มที่ตัวแรกตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ ลวดลายแล้วก็สีสันของเขาอะมองค่อนข้างที่จะยาก ถ้าไม่มาเห็นตัวจริงอะมันยากมากที่เราจะเห็นภาพแล้วจะเห็นตรงเพราะว่าลายของเขาเนี่ยครับ มันเป็น grain check ที่ ค่อนข้างใหญ่แล้วก็สีกรมท่าที่อยู่ในผ้าเนี่ยมันแทบจะดำประกอบกับสีเขียวที่มันก็เข้มเหมือนกันเนี่ยมันทำให้ลายของเขาเนี่ยมันจะมีความ blurry นิดนึงซึ่งมันก็จะเป็น sport jacket ที่คงความเรียบร้อยนะเพราะว่าภาพรวมของเขาเนี่ยมันจะยังค่อนข้างเข้มแล้วลวดลายเนี่ยมันจะไม่ได้เห็นตัดเป็นเส้นชัดเจนมากก็คิดว่าสำหรับคนที่หา sport jacket ที่ยังไม่อยากเล่นลวดลายที่มันรุนแรงโฉบเฉี่ยวมากเนี่ยอันเนี้ยก็เป็นสีหนึ่งที่ดีนะฮะเพราะว่ามันเป็นสีที่เข้มออกแนวกลมๆดำๆเขียวๆซึ่งก็จะคล้ายๆกับตัวต่อไปเหมือนกันแต่ว่า ตัวต่อไปนะฮะคือมันจะเป็นสีออกน้ำตาลแหละ ถ้ามองในโทนภาพใหญ่ๆอันเนี้ยจะเห็นว่ามันมีความเป็นสีน้ำตาลมากกว่าชัดเจนลายของเขาเนี่ยฮะมันประกอบไปด้วยเป็นเช็คที่เป็นสีกรมท่ากับสีน้ำตาลแดงแล้วก็มีเป็นคล้ายๆเป็น window pane นะฮะที่เป็นเส้นสีแดงพาดผ่านแนบไปกับตัวของ grain check อีกทีหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเห็นชุดของ grain check ตรงเนี้ย จะเห็นเส้นสีแดงด้านบนนี้ใช่ไหม เป็นประมาณนี้ลายก็จะมีความ blurry blurry เหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยจะเห็นว่ามันออกเป็นสีน้ำตาลซึ่งอาจจะมีความดูโดดเด่นมากขึ้นมาจากตัวนี้อีกนิดนึง ตัวต่อมาเนี่ยฮะคือในทางของ ความ เรียบร้อยนะ formality ของการสวมใส่ลายที่มีความใหญ่เนี่ย formality มันจะน้อยลงความเป็นทางการน้อยลงแต่ตัวนี้ก็ยังมีความ compromise พอสมควรเพราะว่าสีที่เป็นสีพื้นนะฮะกับสีที่เป็นลาย window pane สีน้ำเงินของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้ตัดกันมากซะทีเดียว ผมว่ามันเหมือนเป็นการไล่สเกลของความกล้าในการลุย sport jacket ที่มันเป็นลายมากๆก็อาจจะลองดูเลยว่าในตู้ที่มีตอนเนี้ยเราอยากจะ step up game ขึ้นไปถึงเท่าไหร่แล้วอันเนี้ยก็จะมีความ casual มากๆแล้วแหละแต่ว่าก็ยัง compromise อยู่ยังมีความเข้มอยู่พอ step มาที่ตัวต่อมาเนี่ยมันกลายเป็นเห็นชัดแล้วว่าเฮ้ยมันเป็น sport jacket ที่มีลวดลาย มันเป็น grain check ที่ค่อนข้างใหญ่แล้วสีสันเนี่ยไม่ได้ตัดกันคมเหมือนกัน คือถ้ามองไกลๆมันก็ยังเป็นลายแหละแต่ว่าไม่ได้เห็นชัดมาก แต่อันเนี้ยก็คือต้องมีความกล้าเล่นกับ pattern ระดับหนึ่งแล้วเหมือนกัน ที่จะสวมใส่แล้วก็ให้เห็นว่าsport jacket ของเราเนี่ยมันไม่ใช่สีพื้นแล้วนะมันไม่ใช่สีที่สุภาพมากแล้วอะและก็ตัดมาที่ตัวสุดท้ายฮะก็คือตัวที่ผมใส่อยู่นี่แหละแต่ให้ดูบนไม้แขวนจะได้เทียบกันนะครับ อันเนี้ยเป็น Gun Club ชัดเลย มองยังไงก็รู้ว่ามันลาย มองยังไงก็รู้ว่ามัน casual อันนี้จะประกอบไปด้วยเส้นสีน้ำตาล สีดำแล้วก็สีพื้นของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีออกเบจเบจอันนี้ก็สำหรับคนที่มีความอิ่มตัวกับ sport jacket ที่พื้นกับตัวลายเนี่ยมันมีความกลมๆไม่เด่นชัดอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ตรงที่ก็ได้step up game ขึ้นมาเป็น sport jacket จ๋าเลย จะเป็นแจ็คเก็ตที่มี character ที่ชัดเจนมากกว่าตัวอื่นๆนะครับแต่มันแล้วแต่ว่าแต่ละคนแต่งตัวยังไงด้วยแหละเนาะถ้าเกิดว่าเราใช้ sport jacket ใน setting ของการทำงานหน่อย พวกนี้มันก็จะตอบโจทย์มากกว่า แต่ถ้าเกิดเราเอามันมาใส่เล่นด้วยอะไรด้วยเนี่ยพวกนี้มันก็จะสร้างความโดดเด่นให้กับลุคของเรามากกว่า อันนี้ก็เป็น RMJ 01 นะครับจากทาง Ring Jacket ซึ่งฝีไม้ลายมือในการทำแจ็คเก็ตของเขาเนี่ยก็คือรู้ๆกันอยู่แล้วนะฮะก็ไม่ต้องพูดมาก Ring Jacket ก็คือ Ring Jacket นะครับผมให้ดูการสวมใส่ของผมแล้วกัน ผมสูง 172 อันนี้เป็นไซส์ 46 นะครับ Ring Jacket อะทำ ready to wear ได้สวยแบบสวยมากๆ เรื่องของทรงแขนการเก็บส่วนเว้าส่วนโค้งของร่างกายอะไรแบบนี้ฮะ คือดีมากจริง แล้วก็มีการดำน้ำสองแถวแบบนี้นะฮะ ถ้าเราดูผ้าที่ทอนะครับในทั้งหมด 5 ตัวเนี่ยมันเป็นผ้าบอลลูนเหมือนกันนะแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะทอละเอียดที่สุดพวกเนี้ย ผิวสัมผัสอะไรก็คือจริงๆไม่ต้องสัมผัสก็ได้เรามองด้วยตาเราก็รู้แล้วว่าอันเนี้ยตัวด้ายที่เราเกลียวมามันมีความ เส้นใหญ่หน่อย เนี่ยพวกเนี้ยคือใหญ่หมดเลย ตัวเนี้ยก็จะมีความเกลียวแน่นขึ้นนิดนึงแต่ว่าคือเหมือนความละเอียดของสีดำเนี่ยมันจะมากหน่อยแล้วก็ไอ้ลายสีๆที่เราเห็นเป็นเส้นๆเนี่ย พวกเนี้ยก็จะทอผ่านผ้าตัวนี้อีกทีนึงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวนี้เนี่ย เบอร์ด้ายเขาจะเท่ากันทั้งหมดทุกแนวทุกเส้นแล้วก็ ทอมาเป็นผืนเป็นลายแบบนี้ ความโปร่งของตัวนี้ก็จะสู้พวกเหล่านี้ไม่ได้นะอันนี้ก็คือ ring jacket ตัวต่อมา คือเสื้อด้านในนี่ฮะเดี๋ยวไปดูตรงนี้ อันนี้เนี่ยเป็น western shirt ของ Hitoyoshi เขาบอกว่าเป็น dress western shirt ก็คือเป็น western ที่มันมีความ dressy หน่อย ที่น่าสนใจที่สุดเลยนะสำหรับผมอะคือลายผ้า ถ้าเกิดทุกคนดูอย่างเงี้ยจะเห็นว่ามันจะคล้ายๆเป็น chambray ซึ่ง chambray ปกติมันก็จะ plain เป็น plain weave แต่ว่าถ้าดูใกล้ๆเนี่ยจริงๆมันเป็น herringbone ถ้าเราดูด้านผิดเนี่ยจะยิ่งเห็นชัดว่าผ้ามันเป็น herringbone นะ มันมีทั้งหมด 3 สีก็คือตัวนี้ก็คือเป็นสี chambray แล้วก็สีดำเป็นตัวที่ผมใส่อยู่นี้นะฮะแล้วก็สีขาว อันนี้ สีขาวเนี่ยจะเป็นสีที่ค่อนข้าง safe มันไม่ใช่สีขาวแบบขาวจั๊วะซะทีเดียวถ้าเทียบกับตัวที่อยู่ใกล้ๆกันนี้ มันจะออก off-white เห็นไหม มันก็ยังให้อารมณ์ของความเป็น western shirt อยู่ แต่อันเนี้ยก็คือเป็น chambray แบบมันคือ original อยู่แล้ว มันให้ความเป็น western shirt จ๋าอยู่แล้ว แต่ที่ผมชอบที่สุดอะคือสีดำ เพราะว่าตัวกระดุมของเขาเนี่ยฮะที่เป็นกระดุมแป๊กแบบเนี้ย สวยนะ แล้ววางอยู่บนพื้นหลังสีดำอะเนี่ยผมว่ามันโดดเด่น แล้วก็สีดำอ่ะเป็นสีที่ character มันจัด ซึ่งเอามาแต่งกับแนวที่มัน casual หน่อย คือด้วยความมันเป็น western เนาะมันก็ต้องมีกลิ่นของความ casual เพิ่มหน่อยแหละ มันน่าจะออกมาเป็น outfit ที่น่าสนใจครับ เป็นสีดำแต่เป็น western shirt แล้วก็เอามาแต่งยังไงให้มันแบบกลมกล่อมผมว่าน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่แต่งสนุก แต่ว่าถ้าดูตัวที่เป็นผ้าที่มันมีเสน่ห์ที่สุดเลยเนี่ยก็คือต้องเป็นตัวนี้แหละ เพราะว่ามันจะเห็นลวดลายชัด จริงๆมันเป็น herringbone ทุกตัวนะ แต่สีดำกับสีขาวอ่ะมันเห็นลายสู้ตัวนี้ไม่ได้ นี่ก็ลองมาดูได้นะสำหรับใครที่หา western shirt ที่ อาจจะอยากให้มันดู dressy นิดนึงอันนี้ก็จะงานเนี้ยบเลย แล้วก็มีอะไรที่มันน่าสนใจอยู่ในตัวผ้าด้วย ต่อมาก็คือเป็น handroom for refinement นะครับ จะอยู่ด้านล่างนี้ เขาจะแบ่งเป็น2 ฟิตนะฮะ ก็คือตัวหนึ่งเนี่ยเป็น wide fit แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น regular fit ซึ่งตัวที่ผมสวมใส่อยู่เนี่ย อันนี้เป็น regular fit เอวมันสูงทั้งคู่แหละ แต่ว่า ความฟิตของช่วงกระบอกขาเนี่ย ผมว่ามันดีอย่างหนึ่งที่เขาทำออกมาเป็น2ฟิตเพราะว่าเราสามารถที่จะเลือกฟิตให้มันเหมาะกับสรีระของเราได้เพราะว่ารูปร่างของเราแต่ละคนนะมันไม่เท่ากันอยู่แล้วการที่คนนึงอ่ะใส่กางเกงอันเนี้ยสวยแบบอาจจะดูเข้ารูปอะไรสวยอย่างเงี้ยอีกคนนึงมาใส่มาอาจจะรัดก็ได้อีกคนมาใส่มาอาจจะหลวมก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้เลยว่าเราจะเลือกแบบไหนที่เรารู้สึกว่ามันสวยและมันเข้ากับรูปร่างของเราอันนี้เป็น regular fit นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมให้ดูคุณโป คือคุณโปก็จะขาใหญ่กว่าผมหน่อยนะครับใส่เป็น wide fit เนี่ยมันก็จะมีความพอดีแบบนี้คือถ้าเกิดว่าผมใส่เป็น wide fit อ่ะมันก็จะมีความหลวมหน่อย น่าจะเห็นชัดอยู่นะ สำหรับ wide fit จะมีสีทั้งหมด4สีก็คือมันจะเป็นเดนิมแหละอันแรกเนี่ยเป็น one wash ก็จะเป็นสีเข้มๆอยู่ต่อมาอันนี้ก่อนละกันอันนี้จะเป็น mid wash สีมันก็จะยังเข้มอยู่แต่ว่ามันก็จะจางมาจากตัวที่เป็น one wash แล้ว หรือถ้าใครอยากให้สีมันอ่อนแต่แรกเลยเนี่ยก็จะมีตัวนี้ก็คือ light wash สีดำเป็นอีกสีหนึ่งของ wide fit สำหรับสีดำเนี่ยฮะ regular fit ไม่มีนะจะมีแค่ wide fit เพราะฉะนั้น wide fit มี4สีตามที่ได้บอกไปนะครับ แต่ละสีราคาไม่เท่ากันนะเพราะว่าตัวที่เป็น one wash เนี่ยจะถูกกว่าเพื่อน 9,500 รวมถึงสีดำด้วย 9,500 เหมือนกันส่วนพวกเนี้ยคือเขาต้องมีกรรมวิธีเพิ่มเติมที่จะทำให้สีของมันอ่ะอ่อนลงจากผ้าที่เป็นผ้าแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นราคามันก็จะอัพขึ้นไปอีก1,000นะฮะก็จะอยู่ที่ 1,500 1,500 ทั้ง2สีเลยส่วน regular fit ก็คือเป็น one wash mid wash แล้วก็ light wash เหมือนกันแต่ไม่มีสีดำราคาก็เช่นเดียวกันเลยฮะ 9,500 แล้วก็ที่เหลือเป็น 1,500 ทุกคนก็สามารถที่จะมาเลือกได้เลยว่าอยากใส่ฟิตแบบไหนแต่มี detail อย่างหนึ่งเมื่อกี้ที่ผมสังเกตก็คือเป้า เปิดให้ดู <laughs> ก็คือ ตัวที่เป็น regular fit อะเป้าจะเป็นกระดุม ก็อาจจะเป็นสิ่งที่บางคนชอบบางคนไม่ชอบนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น wide fit ของคุณโปเนี่ย ไม่รู้ให้ดูอ่ะ <laughs> ไม่ต้องเลยพูดเลย <laughs> ก็จะเป็นซิปถ้าเกิดว่าเป็น wide fit เนาะ ตามนั้นนะฮะทุกคนสำหรับ wide fit จะเป้าเป็นซิปนะฮะเหตุผลคือผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่ว่าก็ตามนั้นฮะ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นของใหม่เข้ามาใน Refinement นะฮะก็คือเป็น ไม้แขวน การที่จะเป็นไม้แขวนแล้วขายได้เป็นล่ำเป็นสันน่ะมันต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วไม้แขวนอันนี้เนี่ยมาจากแบรนด์ที่ชื่อว่า nakata hanger นะฮะจะมีทั้งหมด5แบบแต่ละแบบเนี่ยก็คือมีหน้าที่แตกต่างกันไล่ดูไปทีละตัวเลย ตัวนี้เนี่ย 4,550 บาท ดูความพรีเมียม คือผมไปดูที่เขาผลิตมานะเขาจะทำไม้ก่อนเป็นสองฝั่งแล้วเขาจะยึดตรงกลางเนี่ยด้วยหมุดไม้แล้วก็ต่อมันเข้าด้วยกันแล้วก็มีการทาสีเคลือบอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วถึงยึดไอ้ตัวเนี้ยเข้าไปอีกทีนึง รอยต่อเนียนมาก แล้วก็ด้านล่างจะเป็นแท่งกำมะหยี่อย่างนี้นะฮะเอาไว้แขวนกางเกงให้ไม่ลื่น ความโค้งของไม้แขวนเนี่ย มันก็จะมีความโค้งตามสรีระนิดนึงอันนี้เนี่ยจะเหมาะกับแขวนแจ็คเก็ตประมาณไซส์ 46 แล้วก็จะมีไซส์เดียวอันนี้ก็อาจจะต้องลองเอาแจ็คเก็ตมาแขวนดูแล้วกันว่าของตัวเองเนี่ยใส่แล้วมันเป็นยังไงนะครับเท่าที่ผมเข้าใจคือถ้าในอนาคตมีโอกาสเนาะก็อาจจะมี trunk show ที่ทุกคนจะสามารถมา customize เป็นไซส์เองได้ทำเป็นลวดลายแกะเป็นลายอะไรบนไม้แขวนเองได้นะครับสำหรับใครที่อาจจะมีเป็น walk in closet ผมว่าอะไรพวกเนี้ยมันไม่ใช่แค่ไม้แขวนแหละก็อาจจะมองเป็นเฟอร์นิเจอร์อย่างหนึ่งก็ได้นะครับมันก็จะมีความหรูหรามีความพรีเมียมมากๆอันนี้เป็นไม้แขวนกางเกง 1,850 เหมือนกันผมว่าคนส่วนใหญ่ก็คือยังแขวนกางเกงกับ ไม้แขวน สูทหรือไม้แขวนอะไรที่มันจะมีตัวห้อยออกมาเนี่ยซึ่ง มันจะมีการกั้นทั้งสองด้านเวลาที่เราจะเอากางเกงขึ้นแขวนนะมันก็จะมีความลำบากนิดนึง แต่ว่าอันเนี้ยคือวางปุ๊บจบเลยอันนี้เนี่ยจะเห็นว่าผมเอาวางบนนิ้วของผมเนี่ยมันจะมีความ เอียงตรงเนี้ยขึ้นนิดนึงไม่รู้เขาตั้งใจหรือเปล่านะเราเอามันมาแขวนแบบเนี้ยมันจะดู off balance แต่ว่าพอเราเอากางเกงแขวนปุ๊บอะมันจะกลับมาตรงพอดี ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาพยายามจูนให้มัน balance มาตั้งแต่แรกอะตอนแขวนกางเกงมันอาจจะเอียงลงก็ได้ ส่วน อันนี้เหมือนก็จะเป็น shirt hanger นะแต่ว่าผมว่าจริงๆแขวนพวก safari jacket อะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าตัวไม้แขวนเขาเนี่ยมันจะมีความหนานิดนึงเสื้อผ้าที่มีน้ำหนักมากครับถ้าเกิดว่าเราแขวนบนไม้แขวนที่มันแคบๆพอแขวนไปนานๆเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นเส้นเป็นสันตามไม้แขวนนั้นๆนะฮะอันนี้เนี่ยมันก็จะมีการทำให้หนานิดนึงรองรับน้ำหนักมีการลบมุมลบคมอะไรต่างๆให้มันถนอมผ้าที่แขวนบนมันได้มากที่สุดตรงปลายไม้แขวนเนี่ยก็จะทำเป็นไหลแบบนี้ แต่ประสิทธิภาพของอะไรแบบนี้มันจะมากแค่ไหนอะอย่างที่บอกว่ามันขึ้นอยู่กับ sizing ของเสื้อผ้าเราด้วยนะครับ ความโค้งอะไรต่างๆความโค้งแบบนี้ผมว่ามันมีประโยชน์อย่างหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนเพราะว่าที่ร้านเนี่ยเขามีเป็น display เสื้อเอาไว้ด้วยก็คือเป็น display ตรงนี้ เป็นเสื้อของ Hitoyoshi นี่แหละ ทางนี้นะฮะ เนี่ยเราจะเห็นว่าเส้นโยกตรงเนี้ย มันจะมีความโค้งรับตามตัวไม้แขวนเลยที่มันจะมีความโอบเข้ามาด้านหน้านิดนึง ทีนี้เนี่ย ทุกคนสังเกตตรงนี้นะเราจะเจอปัญหากันเวลาเรามีเสื้อเชิ้ตเยอะซึ่งผมว่าทุกคนไม่มีใครมีเชิ้ตน้อยนะฮะก็คือพอเราขึ้นไม้แขวนมันก็อัดแน่นกันอยู่เงี้ยถ้าเกิดไม้แขวนตรงๆมันก็จะโดนบี้กันใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ย พอตรงกลางมันเว้าอะครับเนี่ย ตรงปกของเราเนี่ยมันจะมีความ safe อยู่ในช่องของมันระดับหนึ่งเพราะมันก็จะดันเข้ามาตรงเนี่ยแล้วมันก็จะไม่แบน ผมว่าความโค้งของตัวไม้เนี่ยมันช่วยได้มากเลย ไปดูอีก2ตัวที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ตัวนี้เป็นที่แขวนเข็มขัดนะฮะก็คือเอาหัวเข็มขัดเนี่ยมาใส่ตรงเนี้ยแล้วก็แขวนการเก็บเข็มขัดที่ดีที่สุดนะคือแขวนให้มันทิ้งเป็นเส้นตรงๆลงเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับการทนุถนอมเข็มขัดนะฮะใครที่มีเข็มขัดที่ราคาสูงนิดนึงผมว่าก็ดีนะถ้าเกิดจะลงทุนกับไม้แขวนที่มันดูพรีเมียมแล้วก็เอามันไปแขวนให้มันสวยอะครับการแขวนเนี่ยเขาก็จะสลับซ้ายขวาซ้ายขวาเพื่อให้มีที่ของหัวเข็มขัดเนี่ยไม่ให้มันมาชนกันด้วย ส่วนอันนี้เป็นไม้แขวนไทครับ มันก็จะเป็นกิจจลักษณะกว่าเพราะว่าผมไม่รู้ทุกคนเก็บไทยังไงจริงๆไทก็ควรจะแขวนในแนวดิ่งเหมือนกัน อันนี้มันก็จะทำให้ไทเนี่ยมันสามารถที่จะรักษาเชฟของมันที่เป็นลักษณะตรงๆเนี่ยได้ดีนะครับส่วนตัวผมเนี่ยก็จริงๆตอนนี้ก็ยังม้วนๆอยู่เวลาบางทีม้วนไปม้วนมามันก็บี้กันก็ยับอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันอันนี้ก็จะช่วยมาทำให้เราสามารถที่จะ organize ตัวไทของเราได้ดีขึ้นด้วยนะฮะก็ nakata hanger นะครับไอตัวไม้แขวนเข็มขัดกับไทเนี่ย 1,950 2 อันนี้ 1,850 นะฮะแล้วก็ตัวนี้ 4,550 ผมว่าสำหรับส่วนตัวนะคือไม่ต้องมีทุกอันก็ได้เราอาจจะมีตัวที่เราอยากถนอมมันเป็นพิเศษหรือว่าเราอยากจะเอามันมาโชว์เป็นพิเศษแบบเป็นเสื้อที่มีคุณค่ากับเรามากอะไรเงี้ยเราก็เอาขึ้นไม้แขวนที่มันดูดีให้มันตกแต่งบ้านอะไรเงี้ยไปเลยก็ได้แต่ว่าตัวที่ไม่ได้ถนอมมากตัวที่เราแบบเอาไปเก็บอยู่ในลึกๆไม่ได้โชว์มากอะไรเงี้ยเราก็อาจจะใช้ไม้แขวนทั่วๆไปก็ได้นะฮะเพราะว่าถามว่ามันเป็นไม้แขวนเฉยๆมันราคาสูงไหมมันก็ค่อนข้างสูงแต่ถ้ามองว่ามันเป็นของตกแต่งบ้านด้วยผมว่ามันก็ reasonable มากขึ้นนะโอเคเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะว่าลุคที่ผมแต่งด้วยของใหม่ในร้าน Refinement วันเนี้ย จะออกมาเป็นยังไงนะครับ นี่ลุคทั้งตัว อันนี้ลุคของผมที่เลือกมาใส่เนี่ยผมรู้สึกว่าชอบ western shirt สีดำอยากจะเอามาใส่แต่ว่าด้วยความเป็น western shirt มันชนกับสีดำซึ่งเป็นสีสุภาพผมเลยรู้สึกว่าอยากจะแต่งให้มันออกมาแบบก้ำกึ่งก้ำกึ่งผมเลือกเป็นยีน handroom ที่เป็นฟอกแต่ว่าไม่ได้ฟอกมากก็คือเป็น mid wash นะครับกับแจ็คเก็ตที่มันดูเป็น sport jacket จ๋าเป็นลายแบบชัดๆไปเลยก็คิดว่าสีก็ค่อนข้างลงตัวเหมือนกัน เนี่ยผมว่าเชิ้ตตัวเนี้ยเป็นเชิ้ตที่จริงๆมันมีความโดดเด่นในตัวเองพอสมควรอะไม่ใส่แจ็คเก็ตก็เอามาใส่กับยีนอะไรเงี้ยก็คือสวยเลยเห็นไหมกระดุมที่ผมบอก สีขาวบนพื้นหลังสีดำเนี่ยคือมันจะทำให้ตัวกระดุมอะมันชัดกว่าสีอื่นแล้วความเป็นกระดุมแบบเนี้ยมันจะพุ่งออกมา เนี่ยใส่กับยีนตัวเนี้ยสวยเลย ทรงมันสวยด้วยแหละ ตัวผ้าเขาเนี่ยมันจะผมใส่มารู้สึกว่าผ้ามันจะมีความหยาบนิดนึง อาจจะมีคันๆเบาๆนะฮะ แต่ว่าเนี่ยรอยยับก็จะเห็นว่ามันจะเป็นการยับที่หนาหน่อย ถ้าเกิดว่าใครมี dress shirt ที่เป็น dress shirt จ๋าๆ รอยยับมันจะละเอียดละเอียดใช่ไหมเป็นเส้นเล็กๆ แต่เนี่ยก็คือเป็นเส้นใหญ่ๆแบบเนี้ย น่าจะมีการ aging ที่ดีด้วย ถ้าเกิดใครใส่ไปเรื่อยๆ ซักไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย น่าจะยิ่งสวยขึ้นเรื่อยๆด้วย ผมว่าน่าสนใจมาก อะไรเพิ่มครับคุณปก
น่าจะเป็น tassel นะครับ ชอบ tassel เป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว แล้วก็ section รองเท้าในตู้เนี่ยยังไม่มีสีดำ สีดำจะมีแต่ที่เป็นตัวออกฟอร์ดเลยนะจะยังไม่มีโลเฟอร์ที่เป็นสีดำก็ดูมานานแล้วล่ะ
สักทีนะครับ
tassel ของ Berwick ก็ค่อนข้างสวยเลยแหละ อันนี้เหมือนจะเป็น unlined ด้วยนะ
อันไลน์
เพราะฉะนั้นเรื่องความสบายในการใส่ก็น่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่ง ก็เหลือแค่เรื่องพื้นที่อาจจะต้องใส่เดินอีกสักหน่อย
ช่วยแนะนำ Berwick หน่อยครับ แนะนำตัวหน่อยฮะ
ครับครับสวัสดีครับชื่อตุ๊ครับผมเข้ามาใหม่ครับผม
ที่นี่มา
ได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วครับเป็นน้องใหม่เลยครับ
ก็พอดีว่าสนใจตัว Berwick ด้วยครับ แล้วก็อยากจะดู Berwick ตัวที่เป็น tassel loafer
ครับ
ช่วยแนะนำให้หน่อยแล้วกันครับว่าตัว tassel loafer Berwick เนี่ยมีสีอะไรบ้าง
ครับผมได้ครับผมของเราก็จะมีอยู่3แบบนะครับอย่างแรกเลยก็เป็นแบบยังไม่มีการเก็บงานนะครับก็ยังเห็น detail ของตัวหนังอยู่ส่วนแบบที่2ก็เป็นแบบมีการ finishing และจะมีการเก็บงานมีการเคลือบครับผมและอย่างที่3ก็จะเป็นตัวหนังกลับโดยทั้งหมดโครงสร้างก็จะเป็นโครงสร้างแบบ Goodyear Welt ครับส่วนด้านในก็จะเป็นแบบ unlined ครับผมแล้ว Berwick ก็จะทำเป็นแบบ for refinement ด้วยครับผมความพิเศษก็คือจะค่อนข้างเข้ากับรูปทรงของเท้าคนไทยซะส่วนใหญ่ครับก็ไม่กว้างเกินไปแล้วก็ไม่แคบจนเกินไปครับผมโดยข้างในจะเป็นแบบ unlined ครับแต่ก็ยังมี lining อยู่บ้างครับผม
ตรงโครงจุดที่มันต้องการความแข็งแรง
ใช่ครับก็จะมีทั้งตัว Penny Loafer แล้วก็ Tassel Loafer ครับผม
ทั้ง tassel loafer กับ penny loafer เนี่ยก็คือสีก็จะเหมือนกันนะครับ
ครับผมแล้วก็อันหนึงก็จะเป็นลายอัปเกรดขึ้นด้วยเป็นตัวหนัง shell โพลแวนครับของทาง Berwick ครับผม
ปกติเนี่ยรองเท้าที่ผมใส่อะครับจะอยู่ที่ประมาณ 7 หรือ 7 ครึ่ง โดยปกตินะที่ผมใส่น่าจะอยู่ 7 ครึ่งซะมากกว่า ถ้าผมใส่ตัว Berwick เนี่ยมันควรจะต้องลดไซส์หรือเพิ่มไซส์อะไรไหมครับ
เบื้องต้นเราก็จะแนะนำให้วัดเท้าก่อนครับผมเพื่อเราจะดูว่าไซส์เท้าเนี่ยมีความยาวความกว้างมากน้อยแค่ไหนถ้ากว้างเนี่ยอาจจะเหมาะกับ
ครับ
last ของ Berwick ถ้ากว้างมากเราอาจจะเพิ่มไซส์ถ้าเกิดแบบว่าไม่ได้กว้างมากจะมีการลดไซส์ลงครับผมเนื่องจากตัว Berwick ก็จะเป็น unlined ด้วย
งั้นเดี๋ยวลองวัดเท้าดูก็ได้ ถ้าใครที่แบบว่าไม่มั่นใจว่าตัวเองจะต้องลดไซส์เพิ่มไซส์หรือว่าจริงๆเท้าตัวเองอยู่ที่ประมาณไซส์ไหนก็ ลองวัดไซส์ดูก่อนก็ได้เนาะ เจ็ดแล้ว
ประมาณนี้ครับทุกคนของใหม่ในร้าน Refinement ของผมมีตัวนี้แล้วก็ของโปก็โดน berwick ไปตัวหนึ่งนะครับก็ตอนนี้ระยะเวลาในการทำแขนของทางร้านเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 10 วันนะครับก็อาจจะรอนานนิดนึงแต่ก็ไม่นานเท่าต้องไปตัดอยู่แล้วนะถ้าใครจะรีบใช้ไปงานอะไรเงี้ยก็วางแผนล่วงหน้าแค่นิดหน่อยวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละฮะเจอกันในคลิปต่อไปครับ